준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
เมื่อกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์สิ้นพระชนม์และกษัตริย์ดาริอัสปกครองบาบิโลน กษัตริย์ดาริอัสประทับใจในสติปัญญาและบุคลิกภาพของดาเนียล และแต่งตั้งให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่คนใช้เกลียดดาเนียล คนใช้พบจุดอ่อนของดาเนียล แต่ไม่มีวิธีลงโทษดาเนียลที่ไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ เป็นคนแบบไหนกัน ดูดี ฉลาด ขยัน จริงใจ
เฮ้ เจ้าเป็นแฟนของดาเนียลหรือยังไร
ไล่ไอ้คนแปลกหน้าออกไปได้ยังไงดี ข้ามีไอเดีย คือ
ท่านครับ มีคนที่รับใช้พระเจ้าอื่นที่ไม่ใช่กษัตริย์อยู่ในประเทศนี้
ขอทรงตั้งกฎหมายว่าในช่วงเวลา 30 วันต่อจากนี้ เราต้องกราบกษัตริย์เท่านั้น
ถ้าใครบูชาพระอื่นให้โยนลงในถ้ำสิงโต
กษัตริย์ดาริอัสออกกฎหมายใหม่ ประทับตราและแจ้งให้ประชาชนทราบ ดาเนียลได้ยินข่าว แต่เขาไม่เคยละเลยการคุกเข่า3 ครั้งต่อวันอธิษฐานและขอบพระคุณพระเจ้า
ฉันพูดว่าอะไร เอาละ <coughs> ฝ่าบาทเจ้าข้าโยนดาเนียลผู้ฝ่าฝืนกฎหมายของประเทศ และอธิษฐานต่อพระเจ้าลงในถ้ำสิงโต
กษัตริย์รักดาเนียลมาก แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องขังเขาไว้ในถ้ำสิงโต เพราะเขาฝ่าฝืนกฎหมาย กษัตริย์ตรัสกับดาเนียลว่า
พระเจ้าของเจ้าซึ่งเจ้ารับใช้อยู่เสมอจะช่วยเจ้าให้พ้น
ดาเนียลอธิษฐานต่อพระเจ้าแม้ในถ้ำสิงโต กษัตริย์เป็นห่วงดาเนียลมากจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ วันรุ่งขึ้น กษัตริย์รีบวิ่งไปที่ถ้ำสิงโตแต่เช้าตรู่ ซึ่งมีสิงโตที่หิวโหยอยู่เต็มไปหมด
ดาเนียล ดาเนียล พระเจ้าปกป้องเจ้าไหม
พระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์มาปิดปากสิงโต
ดาเนียลในถ้ำสิงโตดูสงบสุขมาก แม้แต่สิงโตที่หิวโหยก็ยังยืนอยู่ข้างดาเนียลอย่างอ่อนโยน กษัตริย์มีความยินดีมาก และได้รู้ว่าใครใส่ร้ายดาเนียล กษัตริย์ทรงกริ้วมาก จึงโยนพวกเขาและครอบครัวของพวกเขาลงในถ้ำสิงโต
เฮ้ยสิงโต ข้าจะเชื่อในพระเจ้าเหมือนกันนะ
กษัตริย์สั่งให้ประชาชนสรรเสริญพระเจ้าที่ดาเนียลเชื่อ ตั้งแต่นั้นมา ดาเนียลใช้ชีวิตอย่างสงบสุข รับใช้พระเจ้าองค์เดียวในฐานะเจ้านายของเขา